สวัสดีครับ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ จะพามาชมลักษณะอาการใบทุเรียนต้นนี้ ซึ่งมีลักษณะใบเฉาในช่วงที่ฝนตกชุกๆแบบนี้ ต้นกำเนิดนั้นมีเป็นมีมาอย่างนี้นะครับ แต่เดิมนั้นเราไม่ได้ตัดหญ้าตรงนี้ ซึ่งเรามัวแต่ตัดตรงอื่นอยู่ ต้นนี้เราตัดไม่ทันก็ปล่อยไว้ให้รก เมื่อปล่อยไว้ให้รกแล้วเจอกับจังหวะที่ฝนตกที่จังหวัดบึงกาฬนั้น สี่สิบ วันรวดแล้วครับ จึงทำให้ ปรากฏว่าเมื่อ วันก่อนเรามาดูก็ปรากฏว่าใบเขามีเฉา พอใบมีเฉาเราก็เลยทำการตัดหญ้าตรงนี้ออก แล้วเราก็ไปสังเกตเห็นว่าบริเวณโคนของเขานั้นมันมีลักษณะกิ่วๆลงไป ทีนี้เราจะแก้ไขปัญหาลักษณะโคนที่มันต่ำมันกิ่ว อันดับแรกเราเอาจุลินทรีย์ผงมาหว่านก่อนพอหว่านเสร็จแล้วเราจึงเอาดินลูกรังมาใส่นี่ครับบริเวณ <laughs> สำหรับดินลูกรังนั้น ถ้าหากว่าเราเอามาคุณสมบัติของดินลูกรังข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเขามีความร่วนซุยดีนะครับ เราก็จะเอามากลบแบบนี้นะครับ เมื่อเราเอาดินลูกรังมากลบเสร็จแล้ว เราก็เกลี่ยเกลี่ยให้เกิดแนว slope ขึ้นมาแบบนี้นะครับหญ้าเราก็เอาออกไปก่อนทีนี้เมื่อเราเอามากลบเป็นแนว slope อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะทำให้ดินตรงนี้เนี่ยเวลาฝนตกมาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไหล slope ออกไปทางโน้นนะครับ ถามว่าการเอาดินลูกรังมากลบแบบนี้จะทำให้รากเน่าเปื่อยหรือไม่ เราเคยดำเนินการมาหลายครั้งหลายเที่ยวแล้วว่าการใช้ดินลูกรังมาเสริมเพื่อให้โคกของเขามีลักษณะแหลมๆขึ้นมาอย่างนี้ ไม่ก่อให้เกิดปัญหาสำหรับกรณีต้นที่ใหญ่ถึงขนาดนี้แล้ว ส่วนต้นอื่นๆเราเคยดำเนินการมาในช่วงฤดูแล้งนะครับ เราเอามาใส่ในช่วงฤดูแล้งแต่ว่าต้นนี้ถือว่าเป็นต้นแรกที่เราจะดำเนินการเอาใส่ในช่วงฤดูฝน แล้วก็จะ สังเกตพัฒนาการของเขาต่อไปว่าจะเป็นอย่างไร นี่คือแนววิธีการแก้ปัญหาเรื่องของกรณีที่ บริเวณโคนต้นของเขาเป็นหลุมลึกหรือว่าเป็นแอ่ง เราก็ดำเนินการใช้ดินลูกรังมากลบแบบนี้นะครับ ส่วนหญ้าเหล่านี้เราก็จะพยายามตัดไปเรื่อยๆจนกระทั่งสิ้นฤดูฝนนะครับพอเข้าสู่ฤดูหนาวหรือฤดูร้อนเราก็จะเอาหญ้าเหล่านี้ไว้เป็นพี่เลี้ยงต่อไปนะครับนี่คือขั้นตอนในการแก้ปัญหากรณี โคกมันต่ำมันเป็นแอ่งเป็นหลุมนั่นเองโอเคนะนะครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ